สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะน้ำมันมะกอกเนาะ คุณหมอสั่ง คุณหมอสั่ง คุณหมอขอ ให้ทานตัวนี้นะคะ ให้ทานน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าให้ทานแล้วแต่เราเนาะว่าเราจะทำกับข้าวหรือจะทานสดก็ได้นะคะ ทานสดนี่ในที่นี้หมายถึงว่า วันละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่พี่อ้อย ทำกับข้าวด้วยเนาะ แล้วก็ ใช้มาทำไข่ดาว เพราะว่าพี่อ้อยต้องทานไข่ขาวทุกวันนะคะ ก็เลยใช้น้ำมันตัวนี้นะคะ มาทำเป็นไข่ดาวนะคะ แล้วน้ำมันที่เหลือก้นกระทะก็ผัด ข้าวผัดผักอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ตลอดนะคะ ตัวนี้สองลิตรนะคะ แต่ราคาพี่อ้อยจำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยใส่ไว้ที่ตรงท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ตรงต่อจากชื่อคลิปเลยเนาะ เพราะว่าเข้าไปดูในห้างมาก่อนนะคะ เข้าไปดูในห้าง ห้างค้าส่งเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ แพงนะคะ แพง เพราะว่าเขาไม่มีขวดเล็กนะคะ เขาก็จะเป็นขวดใหญ่ประมาณนี้เลย ก็คือขวดละสองลิตรนะคะ ตอนนี้ทานทุกวันเนาะ พี่อ้อยก็เลยต้องเอาขวดใหญ่แบบนี้มานะคะ คุณหมอต้องการให้เพิ่มตัวไขมันดีนะคะ ที่จริงคุณหมอให้ทาน อ่า อะโวคาโดก็ได้นะคะ แต่ อะโวคาโด เวลาซื้อมาจะไม่ค่อยเจอที่ที่ดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบอ่อน นะคะ ยังไม่ทันจะสุกก็เสียหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยคิดไปคิดมาทานแบบนี้ดีกว่า นะคะ น้ำมันมะกอกเพิ่มไขมันดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เด็กน้อยอยากทำช่องเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ